18 มีนาคมเป็นวันครบรอบ 10 ปีที่รัสเซียผนวกไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ ผ่านการทำประชามติ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินจึงร่วมฉลองเรื่องนี้ด้วย บนเวทีฉลองชัยชนะเลือกตั้งที่จัตุรัสแดงในกรุงมอสโก ปูตินกล่าวปราศรัยต่อชาวรัสเซียหลายพันคนที่มาร่วมงานคอนเสิร์ตและการชุมนุมดังกล่าวเมื่อวานนี้ เริ่มต้นด้วยการร่วมแสดงความยินดีกับการผนึกรวมไครเมียและเซวาสโตโปลเข้ากับรัสเซีย และบอกว่าไครเมียมักถูกเรียกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีวันจม ตอนนี้ได้กลับคืนสู่ท่าเรือที่เป็นบ้านแล้ว เหนือสิ่งอื่นใดคือประชาชน ชาวเซวาสโตโปลและไครเมียคือความภาคภูมิใจของรัสเซีย ปูตินยังกล่าวถึงภูมิภาคดอนบาสและส่วนอื่นๆของรัสเซียที่ยึดครองโดยกองกำลังรัสเซีย เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียใหม่หรือนิวรัสเซีย และบอกว่าเจ้าหน้าที่เพิ่งรายงานว่าเส้นทางรถไฟจากเมืองรอสตอฟทางภาคใต้ของรัสเซีย เชื่อมต่อกับภูมิภาคที่รัสเซียครอบครองในยูเครน ทั้งโดเนตสก์ มาริอูโปล และเบอร์เดียนส์ได้รับการซ่อมแซมเชื่อมต่อกันได้อีกครั้งแล้ว และจะมีการขยายเส้นทางรถไฟเพิ่มขึ้นต่อไปในอนาคต ทั้งนี้ไครเมียถูกผนวกเข้ากับรัสเซียในปี 2014 โดยมีการทำประชามติ แล้วจึงลงนามสนธิสัญญาระหว่างไครเมียและรัสเซียในวันที่ 18 มีนาคม 2014 จากนั้นในวันที่ 21 มีนาคม 2014 สภาดูมาของรัสเซียได้ประกาศรับรองให้สาธารณรัฐไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอย่างเป็นทางการ